มาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเจาะใจนะครับกับสิ่งที่น่าคิดกับคอลัมนิสต์ของเรานะครับคุณหนุ่มเมืองจันทร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดือนหนึ่งเจอกันทีผมก็มีหน้าที่ถามเป็นสูตรเลยว่าวันนี้พี่ตุ้มมีอะไรมาครับ
วันนี้ผมมีเพื่อนมาหนึ่งคนครับ
ฮะ ครับ
คนอื่นเขาก็เอาของมาใช่ไหม
อ่ามีมีข้อมูลมีของมีภาพ
มันมีของบางทีเอามาโชว์มาต่างๆ
ครับ
ผมก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่อยากจะเอามาโชว์
เอาเพื่อนมาโชว์
มาเพื่อนมาโชว์เขาเป็นของแปลกสำหรับผมเจอกันทีไรก็จะเป็นของแปลกสำหรับผมอยู่เสมอผมเอาเขาไปทำอาหารกินบ่อยมาก
ฮะ
คือในคอลัมน์ผมเนี่ยจะมีชื่อเขาอยู่เป็นประจำครับ
อ่ามาเลยครับพี่ครับ
ครับ ขอเชิญคุณจุ้ยสุบุญเลี้ยงครั
สุบุญเลี้ยงครับ
บ
โอ้ถือมาเองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เป็นครั้งแรกของรายการเจาะใจนะครับที่จริงๆแล้วพี่หนุ่มเมืองจันทร์เนี่ยก็เหมือนเป็นแขก
คุณแขกครับ
ครับ
แขกได้เชิญแขกมาอีกคนหนึ่ง
อ่า
แล้วเรื่องที่เราจะเสนอวันนี้เป็นเรื่องของแขกคนนี้
ถูกต้องครับ
ทำไมอะครับ
มันหมดหน้าที่ผมแล้วให้เขาพูดเองต่อ
ไม่นั่นสิผมผมถามว่าทำไมคือหมายว่าทำไมต้องมีพี่
อ๋อ จะจะให้
หมายถึงว่าผมก็ถามว่าอ่ะคุณจุ้ยอ่ะวันนี้คุณเป็นยังไงมีเรื่องอะไร
ครับ
นะทำไมเราต้องเสียสองต่อเขา
เฮ้ยเขา
เพราะว่าเพราะว่า
เขา เพราะ
เวลาผมพูดอะไรเนี่ย ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกมากไงครับ
อ๋อเพราะมันเป็นชีวิตตัวเอง
อ๋อ
มันเป็นเรื่องธรรมดา
อ๋อ
เห็นไหม
ที่ว่าคิดนู่นคิดนี่ไง
เออ
รู้สึกเริ่มมีความสำคัญขึ้น
เออ ผมก็งงอ่ะพูดพูดไปเอาไปเขียนแล้ว ทำไมเราไม่เขียนเองวะ ผมยังงงเลย
เออ เราก็น่าเขียนแล้วเขียนเองก็ได้
เออเขาเขียนเสร็จไปแล้ว
อ่าเรื่องของเราทั้งนั้น
ใช่
วันนี้ก็เช่นกัน
คือเดิมเนี่ยเวลาผมไปเจอจุ้ยเนี่ยจุ้ยก็จะมีของแปลกให้ผมอยู่เป็นประจำนะฮะอย่างเช่นพอผมเคยเชิญจุ้ยเป็นวิทยากรค่ายนักเขียนเขาก็ใช้วิธีการเดินผ่านถนนเส้นหนึ่งให้นักเขียนใหม่
ฮะ อ่า ใช่ ค่ายนี้คือเอาเยาวชนที่อยากเป็นนักเขียนมา
ใช่ครับแล้วก็จุ้ยก็บอกว่าเนี่ยเห็นอะไรบ้างทุกคนก็บอกเห็นนู่นเห็นนี่จุ้ยก็บอกอ่ะมีเห็นมุมนี้เห็นไหมแล้วก็เอารูปขึ้นมารูปขึ้นมาคือนักเขียนเนี่ยจะเป็นคนที่มองอะไรที่ที่คนอื่นไม่ค่อยเห็นจะเป็นคนช่างสังเกต
อ่า เออ
เขาบอกว่ามีเจนตาทิพย์ใช่ไหมอันนี้ก็จุ้ยตาเทพ
ช่วยตายแค่
คือ คือมองหามุมอะไรที่นึกไม่ถึงอยู่เสมอ
อ่าฮะ
อ่า
ก็คืออย่างนี้ครับ
ฮะ
เวลาทำค่ายนักเขียนเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราต้องสอนคนในการเขียนเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องสอนว่าให้เขาเป็นคนช่างสังเกต
อืม
ซึ่งผมก็เคยไปเรียนไง ก็เป็นคนบอกผมว่าช่างสังเกตนะ
อืม
แล้วผมก็กลับไปบ้าน แล้วแล้วยังไงวะ
สังเกตอะไร
สังเกตอะไรยังไงวิธียังไง
อ่า
หรือบอกให้เราให้เราคิดนอกกรอบบ้างให้อะไรก็ตาม เราก็คือเรารู้อะไรแต่เราอย่างไรเนี่ยที่เราทำไม่เป็น
แล้วอะไรคือนอกกรอบอ่า
ทีนี้พอผมไปบรรยายเนี่ย ผมก็ต้องต้องทำจากอะไรให้เป็นอย่างไร หมายความว่าผมก็ให้เขาเดินบนถนนหนึ่งเส้น
ครับ
แบบคนธรรมดาเดิน พอไปถึงปุ๊บเราคุยกับเขาเสร็จพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน
ถาม อืม
แล้วเราก็อธิบายมุมมองว่าเนี่ยเราเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นเอามาฉายเขาดู เสร็จแล้วให้เขาเดินกลับใหม่บอกคราวนี้ลองเดินกลับแบบนักเขียนนะต้องจดต้องมองต้องเลือกมุม
นักเขียน
ต้องโฟกัสบางอย่างต้องสนใจอะไรเป็นพิเศษอ่า
อืม
แล้วเขาก็
เป็นวิธี present ในการแทนที่จะมาพูดว่า
เป็นวิธีนำเสนอเนี่ย
จงคิดนอกกรอบนะจงโฟกัสเป็นนะจงสังเกตนะ
ใช่
อันนี้เป็นวิธี
เป็นวิธีที่ทำให้เขา
ได้ผลไหมดีไหม
ก็
ดีครับ คือทุกคนเริ่มมองเห็น เพราะว่าทุกคนบอกว่าช่างสังเกตก็นึกไม่ออกแต่พอใช้เทคนิคการสอนแบบนี้ปั๊บก็เริ่ม
อืม
อ๋อ นี่คือสิ่งที่เรามองไม่เห็นจริงๆ และถ้าต้องสังเกตทำไมเราไม่สังเกตสิ่งนี้
อืม
เออมันก็เริ่มเกิดเกิดมุมขึ้นมา
ในห้องนี้มีอะไรที่พี่ผมผมไม่เห็นแล้วพี่เห็น
เฮ้ย
ไม่ไม่ใช่คือบางทีเราเห็นสิ่งเดียวกันเราอาจจะเห็น
มีมีเงาอะไรวะ
โฆษณาร้านกาแฟเหมือนกัน
อ่าฮะ
แต่ว่าเราเราอาจจะไม่ได้สังเกตว่าเอ๊ะ ในรายละเอียดของของป้ายชิ้นนั้นน่ะมันมันมีอะไรพิเศษไหม
อืม
อ๋อแล้วมันมีเรื่องราวอะไรได้อีก
สมมติมีนางเงือกมีนางเงือกเนี่ย
ฮะ
เห็นนมนางเงือกไหมเออ
อืม
ทำไมเราไม่เห็นนมนางเงือกอ๋อเพราะว่ามันมีผมมามาบัง
อื
อ่า
ม
คล้ายๆอย่างเงี้ยครับรายละเอียดเหล่านี้ถ้าเขาสนใจที่จะเขียน
อ่า เขาจะได้รายละเอียด
เขาจะได้รายละเอียดมากขึ้น
เขาจะได้ไปแหวกผม
ฮะฮะ
สิงสิงยกขาไหนขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
ขวามั้ง
อ่าอย่างเงี้ย
อ่า
มั้งนะ
ก็อะไรอย่างเงี้ยเราก็ทีนี้แทนที่เขาจะเดินกลับแบบคนธรรมดาเขาก็ต้องหาแล้วต้องเริ่มสังเกตแล้ว
เริ่มสังเกตเห็น ครับ
ฮะ
ถามว่าได้ผลไหม ถ้าไม่ได้ผลก็คงไม่ได้มารายการนี้หรอก
<laughs> ไงเล่าไงเล่า
พี่มาเพราะว่าเขาเขา
ก็
เขาใช้พี่เป็นอุปกรณ์นะ
ก็ใช่ไงก็ผมไปบรรยายให้เขาไงได้ผลไง
ทำแล้วมันได้ผลเนาะโอเคโอเคฮะ
ครับ อ่ะ
ฮะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือตอนนั้นไปบรรยายด้วยกันเรื่องท่องเที่ยว
ครับ
ให้กับพวกสมาคมโรงแรม
เขายังไปกับพี่อยู่อีกเหรอฮะ
ผมไม่อยากไปกับเขา
ไม่ใช่
<laughs> เพราะเขาขึ้นเวทีอะไรเนี่ยผมนั่งเฉย
ผมเป็น นั่นดิผมเป็นเขาผมรู้สึกว่าเฮ้ยใช้เราเป็นทรัพยากรหากินโดยเราไม่อะไรเลยนะ
อ๋อได้ ได้ผมชอบผมชอบ
อ๋อชอบนะโอเค
ๆเขาเล่าเรื่องของเครื่องทำน้ำอุ่น ซึ่งเราจะรู้สึกอยู่เสมอใช่ไหมครับเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยมันจะมีป้ายติดบอกว่าอันตราย
ถ้าไม่ต่อสายดินเป็นอันตรายถึงชีวิต
อัน
นี่มันจะมีคำนี้ตลอด
ใช่ไหมประมาณนี้ทุกทุกโรงแรมนะมี
เออมันคาดอยู่ไว้ตลอดแล้วเวลาพอติดตั้งเสร็จ
ฮะ
ไอ้ตัวอักษรนั้นก็ยังคงอยู่
ก็ยังอยู่สิ
คือพอจุ้ยเล่าเรื่องนี้ปุ๊บมาเขาก็ไปแนะนำโรงแรมโรงแรมหนึ่งแล้วก็ไปบอกเนี่ยเปลี่ยนคำนิดเดียวเอง
เป็น
อาบน้ำให้สบายเราติดตั้งสายดินแล้ว
อืม
เออใช่ไอ้สติกเกอร์ที่เราเห็นมันมากับเครื่อง
คือ
ใช่
ใช่
แล้วโรงแรมเอาไปติดตั้งจึ้ง
แล้วก็ไม่สติ๊กเกอร์ออก
ไม่รู้ว่ามันต่อสายดินหรือเปล่าเพราะว่าสติกเกอร์ก็อยู่แบบเดิม
หรือยัง
ทุกครั้งที่อาบน้ำก็จะรู้สึกตลอดเฮ้ยมันต่อสายดินหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเออมันจะรู้สึกตลอดคือไม่
อ่า
มัน
ได้บอกเราว่าต่อแล้ว
มันต่อหรือยังวะ
เออ
มันไม่บอกด้วย
ใช่ ของจุ้ยเนี่ยมองเห็นแล้วก็คิดเออเปลี่ยนคำ
เออ เขาเปลี่ยนไหมพี่
เขาเปลี่ยนแล้วก็แขกก็ชมว่าโอ้ตอนอาบน้ำสบายใจมากเลยค่ะ <laughs> คือแค่นี้เองก็เป็นบริการพิเศษที่ลูกค้าผู้รับบริการเนี่ยได้
ผมนึกถึงเนี่ยพี่ผมไปเจอก่อนก่อนรถทัวร์จะออกอ่ะ ปกติเขามีไมค์ให้แอร์โฮสเตส
เออ
แอร์โฮสเตส
ใช่ป่ะเอออันนี้เขาไมค์ให้คนขับ
อืม
สวัสดีครับ
อืม
ผมชื่อสัญญาคุณากรครับ
ครับ
ผมสาบานว่าผมจะขับรถอย่างตั้งใจไม่หลับ นั่นภรรยาผมนั่งมาด้วยนะครับ
เอา
ขอให้ทุกท่านนอนหลับอย่างสบายใจครับ ผมสาบานครับผมจะต้อง
โอ้โห
มั่นใจกว่าอีก
พี่ดีกว่าเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอะไรอีก
อ่าอ่า
โอ้ยคนนอนแบบมันสาบานแล้วเออเมียมันนั่งมาด้วยเขาบังคับเขาบังคับให้เอาเมียมาด้วย
โอ้ผมก็นั่งบ่อยผมนั่งบ่อยเคยเคยเจอคนขับขับไปปุ๊บ
คือแบบเออ
เข้าเกียร์ปุ๊บดูมวยอ่ะ <laughs> โอ้โห
เชียร์ป่ะเชียร์ป่ะ
เชียร์นิดนิดเข้าเกียร์ไปโอ้โหตื่นเต้นมากเลย
เราจะตื่นเต้นตอนมันจะน็อกว่าไอ้นั่น
ตื่นเต้นยิ่งกว่าดูมวยอีก
ใช่
ครับอันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆที่ผมว่านักนักเอ่อเอ่อนักธุรกิจที่ทำโรงแรมมันนึกไม่ถึง คิดคือคิดทุกอย่างเลยแต่บางทีอย่างลืมเรื่องรายละเอียดอีกเรื่องนึงที่จุ้ยพูดมาก็คือว่าเวลาเราไปโรงแรมใช่ไหมครับก่อนพอไปถึงปุ๊บเช็คอินปั๊บเขาจะมี welcome drink อ่าจะมีเครื่องดื่มมาให้เรากินก่อนแล้วก็ระหว่างนั้นปั๊บพอเซ็นชื่ออะไรเสร็จก็พัก
อ่า เพราะมันต้องรอเช็คอินเช็คอะไรเนี่ยอ่า
ครับ จุ้ยก็ตั้งคำถามว่าพอตอนเช็คเอาท์ปั๊บเนี่ยเราจ่ายตังค์ไปแล้วเนี่ย
เออ
ทำไมไม่มี goodbye drink เอ
เออไม่มีไม่มี
อ อืม
อืม
ตอนจ่ายตังค์ดูเงียบๆกันไป
อืม
ก็มาเช็คน้ำเราด้วยไง
<laughs> ว่าไปกินอะไรในตู้เย็นเขาหรือเปล่า
กินอะไรบ้างเออตอนมาได้ให้เรากินอย่างดีอ่า
เป็นมิตรน่าดูเลย เออ
เออ
ผมก็เลยคิดว่าที่จริงตอนกลับเนี่ยมันสร้างความประทับใจเนาะ
แล้วมันจำเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ ถ้าเกิดว่าให้น้ำเปล่าเราติดกลับบ้านอันนี้กู๊ดบายนะเอาไปกินในรถหรือว่า
เออ Goodbye Drink
ให้เรากินอะไรสดชื่นหน่อยเครื่องดื่ม
เออ ฮะ
บำรุงอะไรนิดหน่อยเนี่ย
ฮะ
ก็เสนอมันก็ไม่สำหรับผมคือก็ไม่ได้แปลกมากนะฮะ
อืมแต่ของ
แต่แต่เขาชอบ
เฮ้ย
ก็ชอบหรือว่าคนที่ทำโรงแรมถ้าเกิดเอาไปทำเนี่ย
ใช่ผมตอนไปภูเก็ตเนี่ยคือผมผมเอาเขาเรื่องเขาไปหากินในเล่ม
อืม
<laughs> ไปเขียนปั๊บก็มีคนอ่านเขาก็เดินเข้ามาคุยกับผมเขารู้จักอ้าวพี่หนุ่มเมืองจันทร์นะคุยแต่แล้วก็บอกเนี่ยผมเอาไอ้ Goodbye Drink ไปใช้ ด้วยการที่พอแขกมาเช็คเอาท์ปั๊บเขาก็ให้เครื่องดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ครับ
อ่าฮะ
แล้วฝรั่งที่กินไประหว่างที่รอเครื่องบินอีกสามชั่วโมงเช็คเอาท์เสร็จปั๊บ Goodbye Drink ปึ๊บก็ไป
อืม
เครื่องก็เริ่มทำงานก็เริ่มสั่งเบียร์ขวดที่สองแล้ว <laughs> ทำมาหากินได้อีก
อ๋อเออ
เออเขาคือเขาคิดต่อก็
ดีไม่ดีตกเครื่องได้ได้คืนนึงนะ
เออเออน่าสนใจน่าสนใจครับ
เอออันนี้ซึ่งเนี่ยที่ผมบอกว่าจุ้ยตาเทพก็อย่างเงี้ยแหละคือมองในสิ่งที่คนอื่นนึกไม่ถึงอยู่เสมอ
อืม
ครับ
ผมเวลาเข้าโรงแรมตอนนี้ต้องการอย่างหนึ่งโรงแรมคือ
ฮะ ครับ
หมอนข้าง
เออ
อืมเรานอนอยู่บ้านเรากอดหมอนข้างใช่ไหม
อืม
ยิ่งเราไปโรงแรมเนี่ยเราก็แบบนอนคนเดียวยิ่งอ้างว้างไงใช่ไหม
ฮะ ฮะ
อืม
เราคิดว่า เหมือนมันขาดอะไรสักอย่างหนึ่งตลอดเลย
ฮะ
เออ
แล้วผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นหมอนข้างผม
โรงแรมยิ่งแพงสำหรับผมจะเป็นโรงแรมขาแปร
คือ
พอคุณเข้าไปในผ้าห่มขาคุณจะต้องแบะออก <laughs> ไม่ไม่งั้นมันเข้าไม่ได้
เพราะมันมันแน่น
มันต้อง นอนขาแปรอยู่ทั้งคืนเลยโอ้
ๆจ่ายก็แพง
มันยัดซะแน่นมันยัดแบบ
เออ
แบบเราเข้าไปเหมือนกระดาษเลยกว่าจะเข้าผ้าห่มไปได้อะ
อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่ผมไปใช้เป็นเรื่องความคิดคือเรื่องของ เขาเรียกว่าบุฟเฟ่แล้วก็ไปใช้
บุฟเฟ่ใครๆก็รู้
ไม่ใช่บุฟเฟ่บุ๊กเฟ่
บุ๊ก
บุ๊กเออ
เฟ่ บุ๊กหนังสือ
ใช่ครับ นี่
แต่เสียงพ้องกับบุฟเฟ่บุฟเฟ่ที่เราเคยไปเห็นนะฮะจ่ายเป็นหัวแล้วก็จะตักยังไงก็ว่ากันไปชอบอะไรก็กินอันนั้น
ใช่ครับ ครับ
นี่บุ๊กตัวอย่างนะผมเปิดเลยได้ไหมฮะเปิดเลย
ใช่ครับ
น่าจะได้นะ
ฮะลอง
นี่
เดี๋ยวดูทีละอัน
คือแทนที่เราจะขายหนังสือเป็นเล่มอะครับ เราขายเป็นเรื่อง
อืม
อันนี้เศรษฐศาสตร์กลางทะเลลึกคุณอาจินปัญจพันธ์
ครับ
ฮะ
อันนี้คุณเสนีสาวพงษ์ทานตะวันดอกหนึ่งอ๋อเป็นเรื่อง
อืม
นี่เรื่องหนึ่งนี่เรื่องหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับนี่เรื่องหนึ่ง
นี่เรื่องหนึ่ง โอ้ว่าชะตาขาดสุบุญเลี้ยงฮะ
น่า
โหชง
ชง <laughs> ผมก็หามันเจอพอดีเจอพอดี
เจอพอดีเจอพอดีแต่เห็นคุยอยู่นาน
ครับ
มีมีหลายมีหลายนักเขียนมีหลายเรื่อง อันนี้เราเราพิมพ์ขึ้นมาเป็นเรื่องยังไงฮะ
คืออย่างนี้ครับเวลาเราไปเดินในงานสัปดาห์หนังสือเนี่ย
ฮะ
นะครับ บางทีมันมีนักเขียนออกใหม่บ้างหรือบางมีนักเขียนเก่าหรือบางทีหนังสือมันหนามั่งเรา
ครับ
เราอยากอ่านเราอยากรู้จักงานของคนคนนี้แต่เราอาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจ
ครับ อ่า
เรื่องของเขา
ฮะ
เราก็มีสิทธิ์ที่จะได้ชิมถือว่าได้ชิมเป็นเป็นเป็น
เอาเรื่องหนึ่งก่อน
เอาเรื่องหนึ่งก่อนไง
ถ้าซื้อของเขาทั้งเล่มมันหลายเรื่อง
ทีนี้ถ้าผมไปที่ร้านแล้วบอกเอ๊ะผมขอขอของหนุ่มเมืองจันทร์เรื่องเดียวก่อนได้ไหมเล่มนี้เขาก็จะฉีกขายมันก็มันก็น่าเกลียด
อ่า ยากยากยากฮะ
อันนี้เราเลยทำเป็นเรื่องๆมานะครับก็เลยขอความร่วมมือจากเพื่อนนักเขียนหลายๆคน
ฮะ อืม
นะครับ แล้วก็เอางานของเขาเนี่ยมาวางพอคนเดินเข้ามาเนี่ยคุณจ่ายผมร้อยหนึ่ง
อืม
คุณเลือกได้สิบเรื่อง
อ
อ๋ออย่างนี้
ืม
อ่า
นี่เองหัวละร้อยเหมือนบุฟเฟ่
อ่าคุณก็เข้าไปเลือกเอ๊ะอันนี้สุบุญเลี้ยงเอาเอาไว้ก่อน
อืม
อ่าเอาถือไว้ก่อนเลยถือไว้ก่อนเลย
เลย อันนี้ ชาติก่อกิตติเอาอ่า
ใช่เอ้ยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนหนุ่มเมืองจันทร์เอาไว้ก่อน
อนุเมืองจันทร์เอาเอาวางไว้ก่อนไม่เอา อันนี้มันก็มี เราก็เลือก
อ่านี่ตัวอย่างว่าเลือกยังไง
ตัวอย่างตัวอย่าง
อ่า
เสร็จแล้วเราก็ พอครบปั๊บเราก็ออกมาข้างหน้าปุ๊บ
เอาปกประกบ
ก็มีเจ้าหน้าที่
ครับ
แนะนำการเย็บเล่มก็จะได้ผลิตออกมาก็จะเป็นหนังสือประมาณนี้
อ๋อ
อ่า แล้วก็คุณก็
ดูดีและเราเลือกเองทุกเรื่องสบายใจในการได้อ่านเรื่องที่เราชอบแน่ๆ
ถือกลับ ใช่
อ่า อ่า
สิ่งที่ได้ก็คือว่าหนึ่ง
อืม
คุณเป็นบก.ในการเลือกเรื่องว่าเรื่องไหนอยู่เรื่องแรกเรื่องที่สองเรื่องที่สามเรื่องที่สี่เรื่องที่ห้าคุณจัดลำดับคุณเองมีกระดาษเปล่าที่เป็นเขียนเป็นคำนำได้เลยเขียนว่าเล่มนี้คุณทำเพราะอะไร
ครับ จะยกให้ใครก็ได้เออ
ใช่ครับและที่สำคัญมันเป็นหนังสือเล่มเดียวในโลก ที่คุณเป็นคุณเป็นบก.
ไม่มีใครเหมือนคุณแน่
ใช่ครับก็เป็นกิจกรรมที่โอ้โหสนุกสนานและคนก็ชอบมากๆนะครับอันนี้ก็เอามาใช้งานได้
อ่า
ตอนหลังผมก็พัฒนาเป็นบทกวี
อีกหนึ่งครั้ง
อ่า
อืม
บทกวีปุ๊บมันขายยากไงเราก็เลยเอากิโลมาเอาบทกวีมาแล้วก็ชั่งกิโลอ้าวเอากิโล กิโลอันนี้
<laughs> จริงเหรอพี่ทำจริงเหรอ
เอาทำจริงๆครับ
เฮ้ยมันเก๋เนาะ
อ่าก็
คุณอยากได้เยอะก็จ่ายตามราคาน้ำหนัก
ใช่ครับ
อืม
อ๋อ
ชั่งเป็นกิโลขายกันกี่ขีดขีดละเท่าไหร่ก็ว่าไป
อ่า อ่า
อืมอืม
ครับ
เป็นกวีช่างกิโลแล้วมีอะไรอีกไหมฮะ
ก็คือเวลามันชั่งกิโลเนี่ยกระดาษมันน้ำหนักมันน้อยฮะ
ฮะ
ราคามันก็ได้น้อย
อ่า
ผมก็เลยต้องพัฒนาคือแทนที่จะพิมพ์บทกวีลงไปบนกระดาษ
ฮะ
เราก็พิมพ์บนวัสดุที่มันมีน้ำหนักมากขึ้น
อืม
อ่า
เช่น ผ้า พิมพ์บนปลอกหมอน
อ๋
อืมอ๋อ
อืม
อ
แต่แต่
ขายทั้งหมอนอย่างนี้เลย
คือพอชั่งปุ๊บ
เออมันเยอะกว่าไอ้กระดาษ
มันได้หลายโลเลยไง มันได้หลายขีด
พี่ไม่พิมพ์ใส่ส้มโอพิมพ์ใส่แตงโมอะไรอย่างนี้ไปเลย
ก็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 มีเป็นนาฬิกาด้วย
อืม
อ๋อ ก็แต่อย่างนี้มันดีนะเราเห็นอย่างน้อยคืนละครั้งคืนละครั้งคืนละครั้ง
อืม
แล้วก็ไปซักกลับมาใหม่
ใช่ใช่ ใช่อย่างเงี้ย
ขอบคุณที่ล่ม
ขอบคุณที่โลกหมุน ขอบคุณที่โลกหมุนและคุณยังมีฝันเราจึงมาพบกันให้ความฝันได้เจือใจขอบคุณที่โลกกว้างมีที่ว่างให้เท้าไปมีถนนให้เดินไกลให้หัวใจได้บท
อืม
ผมผมให้ผมให้คุณเอาไปอ่านที่บ้านเลย
โอ้ยอ่าน ไม่ไม่ไม่กำลัง กำลังบอกว่าต้องเลือกเรื่องที่เราอ่านแล้วแบบเออนอนหลับฝันดีนะอย่างเงี้ยตัวอย่างคือคือ
อ่า
ครับ
แบบนี้นะฮะ
อืม
ซึ่งต้องสุบุญเลี้ยงนะฮะถึงจะเขียนอย่างนี้ได้นะฮะ
นะ
ที่ชมเยอะไม่ใช่อะไรนะเผื่อพี่เขาจะได้มาอีกนะครับอ่าเอาไปเก็บครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวครับผมขอผมขออนุญาต
อะไรครับอะไรครับ
วันก่อนไป
คือเวลาผมบรรยายผมต้องใช้ iPad ประกอบไงคือเวลาคุณถามปุ๊บ
ไฮเทคไฮเทคว่ามีเรื่อง
ผมคิดไม่ทันผมต้องเปิด iPad ผมปุ๊บ
ปึ๊บ
และใน iPad เป็นที่แปะ
ผมสตีฟจ็อบส์ร้องไห้อ่ะ มันใช้ iPad แบบนี้
เราสร้างขึ้นมาแล้วคุณคนนี้เขาเอามาเป็นที่แปะ
เขาเรียกว่าไอแปะไอแปะ
มันดูมันดูดีไหมล่ะอ่ะเดี๋ยวปุ๊บ
เวลาเปิดดูแล้วคนนึกว่าเอออ่า ใช้แปะ
ผมนึกถึงตอนนี้
นี่สองเดือนยังไม่ได้ชาร์จแบตเลยนะ ไม่กินไฟด้วย
ตอนเด็กๆครับ ผมลืมเอาสมุดไปห้องเรียน
ฮะ
แล้วนี้ครูก็ถามว่า บ้านอยู่ <laughs> บ้านอยู่ไกลไหมเนี่ยผมเล่าแล้วผมขำนะ
อ่า
ไหมผมบอกครูบอกจากจากบ้านมาโรงเรียนเนี่ย ก็พอๆจากโรงเรียนไปบ้านนี่แหละ ครูก็เลย
อ่าพี่
ครูก็เลยให้ผมอะบอกให้ไปเอาสมุดที่บ้านมา
ที่ลืม
อืม
อ่าทีนี้ผมความที่ผมคิดว่ากลัวว่าผมจะจะวิ่งกลับบ้านไกลไง
อืม
ผมก็เลยวิ่งไปที่ห้องสมุดไปหาบรรณารักษ์บอกว่า
อืม
เออผมอยากมาขอยืมสมุด บรรณารักษ์ก็บอกว่าที่นี่มันห้องสมุดนะคะ
อืม
ผมก็ก็นั่นแหละผมจะมาเอามาเอาสมุดไง
อืม
เขาก็บอกว่า ห้องสมุดไม่มีสมุดหรอก
<laughs>
ผมก็ ผมก็ สับสนไงจนโตเลย สิ่งที่ผมอยากทำก็คือว่า ผมอยากทำห้องสมุดสักห้องหนึ่งที่มันมีสมุด
เออ
เป็นสมุดของนักเขียนนักแต่งเพลงสถาปนิกคนวาดรูปคนทำรายการคนผลิต
เชะ เป็นสมุดที่เขาร่างแล้วยังไม่ได้ตีพิมพ์
ใช่ที่เขาออกแบบความคิดของเขาไงสมุด
เออ เออ
เราเราเข้าไปเราจะไปดูสมุดหนุ่มเมืองจันทร์สมุดสัญญาสมุดครูบุญเลี้ยง
อ่า ฮะ
เห็นไหม
อืม
ให้มันเป็นห้องสมุดจริงๆสักที
ใช่
เรามีแต่ห้องสมุดปลอมทั้งนั้นเลย
อืม
ใช่ไม่มีสมุดเลย
ครับ
โอเคนั่นคือเรื่องหนึ่งห้องสมุด
ใช่ครับ
นะฮะครบถ้วนยังฮะ ตรวจตรวจ
หมดแล้วครับ
นี่นี่คือเรื่องที่เวลาเราเรามองว่าเอ้ยแปลกดีว่ะแปลกดีว่ะสิ่งหนึ่งที่เราจะอุทานปนกันไปกับคำว่าแปลกคือคำว่าดี
อืม
นี่คือแปลกแบบที่ดี
อืม
โทษนะอันนี้กินได้ไหม
และ ได้ได้ น้ำจริง
นอนจริง
เป็นเป็น
เป็นแก้วน้ำ
ฮะของสัปดาห์ที่แล้ว
ผมไม่เคยเห็นผมไม่เห็น
สัปดาห์นี้
ไม่ผมไม่เคยเห็นพวกทำพิธีกรเขากินเลยอ่ะเห็นเขาวางไว้
เขาเขาก็แอบกินเวลาแขกพูดยาวๆแอบกินบ้างอะไร
อ๋อ
อืม <laughs> เอาจบให้ได้จบให้ได้
อย่างเงี้ยฮะ เดือนหนึ่งมาครั้งหนึ่งนะพี่นะ ช่วงหลังสิงไม่ค่อยมีของ โอเค
ครับ
ทุกสิ่งที่เป็นความแปลกพี่จุ้ยผมชอบอันหนึ่งพี่จุ้ยบอกว่ามันไม่เห็นแปลกเลยสำหรับผมผมจึงไม่สามารถมาเล่าได้เพราะผมนึกว่าเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
เรื่องธรรมดาของคนคนหนึ่งกลายเป็นเรื่องไม่ธรรมดาของคนอีกคนหนึ่งเรื่องเฉยๆของคนอีกคนหนึ่งกลายเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ของคนอีกคนหนึ่งได้เสมอเหมือนกับข้าวของมือสองเปียบเลย
อืม อืม
ขอบคุณมากครับพี่จุ้ยขอบคุณมากครับพี่ตุ้มขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คืนนี้นอนหลับฝันดีตื่นขึ้นมาลองสร้างสรรค์เรื่องธรรมดาของท่านผู้ชมขึ้นมานะครับมันอาจจะเป็นเรื่องดีๆของใครสักคนหรือใครหลายๆคนในสังคมก็ได้ครับพบกันใหม่พฤหัสหน้าครับสวัสดีครับ
ช่วงเจาะใจกับโครงการจินตนาการสืบสานวรรณกรรมไทยกับอินทัชคุณผู้ชมครับวันนี้ผมเปปเปอร์นะครับพาทุกท่านมาพบกับภาพวาดสวยๆจากเยาวชนไทยนะครับที่ส่งเข้ามาร่วมประกวดกับโครงการจินตนาการสืบสานวรรณกรรมไทยกับอินทัชปีที่ หก ครับอินทัชจะจัดแสดงนิทรรศการภาพวาดของเยาวชนที่ได้รับรางวัลโดยได้ถ่ายทอดความคิดสร้างสรรค์ที่ได้จากการอ่านวรรณกรรมไทยหรือความรู้สึกของเยาวชนในหัวข้อความรักที่มีต่อแม่ ด้วยเทคนิคที่หลากหลายและสวยงามครับอยากทราบไหมครับว่าทำไมภาพที่ได้รับรางวัลถึงชนะใจกรรมการ เดี๋ยวไปหาคำตอบกันครับ ภาพที่ได้รับรางวัลเนี่ยเพราะอะไรครับถึงถูกใจท่านคณะกรรมการครับ
มีความสมบูรณ์ครบรูปแบบใหม่ๆความไม่ไปซ้ำไม่ไปลอกคนอื่นมา
ดูเกณฑ์ทั้งหมดนั่นคือความรู้สึกว่ารูปนี้ เป็นศิลปะไหมศิลปะนั้นก็ต้องมีอารมณ์ดังนั้นในอารมณ์นั้นมันจึงประกอบด้วยธาตุทางศิลปะก็คือ เส้นรูปทรงสีพื้นผิว
สำหรับภาพวาดที่สวยงามและเต็มไปด้วยจินตนาการจากความคิดสร้างสรรค์ของเยาวชนไทยเหล่านี้ผู้ที่สนใจสามารถชื่นชมและซื้อภาพวาดการกุศลในงานที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้สยามพารากอนครับ น่าประทับใจมากเลยนะครับกับผลงานอันน่าทึ่งของน้องๆเยาวชนไทยครั้งหน้าเจาะใจกับโครงการจินตนาการสืบสานวรรณกรรมไทยกับอินทัชปีที่ หก จะพาคุณผู้ชมไปพบกับนิทรรศการแสดงผลงานภาพวาดที่ชนะการประกวดแบบจัดเต็มและพบกันนะครับ